สวัสดีทุกท่านครับนี่คือคลิปการดูดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 สำหรับท่านที่เกิด วันอังคารนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารมาดูกันว่าคนที่เกิดวันอังคารเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้ไพ่อะไรบ้างนะครับกุมภาพันธ์ 2565 ผมได้ไพ่หนุมานนะ อัศวิน เขาเรียกว่าหนุมานเป็นอัศวินดาบนะครับแล้วก็ได้ไพ่ราชาถ้วยนะครับได้ไพ่พระแม่สรัสวดีไฮพรินเจตนะครับได้ไพ่4ไม้นะครับ อัศวินดาบมาแบบนี้สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร หนุมานขยายร่างถือธงรบมาเลยนะครับเทพบุตรแห่งลมเจ้าชู้หรือเปล่าไม่ใช่ครับหนุมานในอินเดียเนี่ยจะแตกต่างจากหนุมานไทยคือหนุมานแบบไทยๆนั้นเนี่ยเจ้าชู้มากมายใช่ไหม แต่หนุมานของอินเดียนั้นจะเปรียบเสมือนนักรบผู้ทรงศีลไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็เป็นนักรบผู้ทรงศีลแบบผู้ดีเสียด้วยซ้ำตำราที่แปลมาจากอินเดียบางเล่มที่ผมอ่านเจอข้อมูลมาให้ข้อมูลไว้ว่าท่านถือพรหมจรรย์ด้วยไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของทางเพศโหนี่ก็คนละขั้วกับหนุมานไทยแล้วนะครับ แล้วก็ หนุมานตามต้นตำรับเนี่ยจะไม่กระล่อนเจ้าชู้เหมือนหนุมานไทยและหนุมานอินเดียนั้น เป็นผู้ที่แบกรับทุกอย่างเอาไว้มากๆมีกฎระเบียบมากๆไม่ค่อยปล่อยตัวปล่อยใจเหมือนหนุมานไทยพูดง่ายๆว่าไม่กระล่อนนะครับซึ่งเมื่อไพ่ใบนี้รวมกันกับคนที่เกิดวันอังคารนั้นย่อมหมายความว่าเดือนกุมภาพันธ์ปี 2555 นั้น เป็นเดือนแห่งการต่อสู้นะครับมุ่งมั่นทำงานให้ไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะครับมีการปรับเปลี่ยนเช่นคนที่ทำธุรกิจก็อาจจะปรับเปลี่ยนในรูปแบบครั้งใหญ่เพื่อต่อสู้กับสภาวะเศรษฐกิจหรือว่า ต่อสู้กับคู่แข่งสมมติเราขายกาแฟอยู่ที่เดิมมาตั้งนานแล้วเนี่ยจู่ๆก็มีมาเปิดใกล้ๆมาแย่งลูกค้ากันเช่นนี้เกิดขึ้นได้นะครับส่วนท่านที่เป็นพนักงานอาจจะเจอผู้ร่วมงานพยายามกดดันแข่งขันทุกรูปแบบบางท่านหัวหน้างานเอางานมากองให้คุณเยอะมากคุณมักจะต้องลงมือทำมากกว่าคนอื่นนะครับหรือว่ามีคนมาเกาะมาเป็นภาระอีกนะครับเจอความกดดันหรือว่าถูกตั้งความหวังไว้มากแต่ผลลัพธ์อาจไม่ได้เป็นไปตามนั้น ขอให้ตั้งสติครับตั้งสติให้ดีโดยพื้นฐานคนวันอังคารก็เป็นคนที่สู้คนอยู่แล้วนะครับแต่ติดจะใจร้อนเพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าวู่วามเด็ดขาดให้ใช้ปัญญามากกว่าใช้อารมณ์เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยใจร้อนมากด้วยเช่นกันนะครับหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาจากญาติพี่น้องเข้ามาให้ช่วยเหลือ รับผิดชอบแก้ไขไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เดือนนี้หมอมิ้นขอเอาใจช่วยคนที่เกิดวันอังคารให้ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้นะครับมองในมุมกลับกันนี่คือโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือซึ่งจะส่งผลดีในอนาคตข้างหน้าด้วยซ้ำนะครับคลิปนี้ผมจะทำนายคนที่เกิดวันอังคารเยอะเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นห่วงครับและคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยกดติดตามผมเยอะที่สุดในแต่ละวันด้วยนะครับคืออย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ ยังไงดีเดี๋ยวนะขอเรียบเรียงในหัวแป๊บนึง ผมฟังหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มมาคือในโหราศาสตร์เนี่ยก็บอกว่า กล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร วันอังคารจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียหรือว่าเป็นคนที่ ไม่ทำอะไรก็จะไม่ทำแต่ถ้าทำแล้วก็ทำสุดๆเด็ดเดี่ยวอย่าบังคับอย่าทำให้โกรธถึงที่สุด นะครับเพราะว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยถ้าฟิวขาดแล้วร้อนได้สุดขั้วแบบนักรบเลยนะครับแต่บทจะอ่อนก็อ่อนยิ่งกว่าน้ำบทจะยอมก็ยอมให้จริงๆยอมยิ่งกว่าปุ๋ยนุ่นบทแข็งเมื่อไหร่คือเหล็กกล้าก็เทียบได้นะครับและนี่คือหนึ่งในวันที่ใจร้อนที่สุดนะครับในคนที่เกิดทั้ง7วันและข้อเสียคือใจร้อนนี่แหละพูดก่อนคิดลงมือก่อนคิดเพราะฉะนั้นเดือนนี้ต้องระวังเรื่องของความใจร้อนให้มากๆด้วยสำคัญที่สุดคนที่เกิดวันอังคารเป็นคนคิดมากบางครั้งคิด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 แล้วผูกเรื่องไปเองคิดแล้วผูกเรื่องไปเองอันนี้ก็ต้องระวังว่าจะเป็นเช่นนั้นในเดือนนี้นะครับบางทีไม่มีอะไรก็ ไม่มีอะไรน่าเครียดแต่เราก็เครียดนำไปก่อนแล้วนะครับอันนี้นะย้ำว่าเป็นความรู้จากหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มนะครับที่เขาใช้คำแบบนี้ในการทำนายคนที่เกิดวันอังคาร ส่วนในเรื่องของการเงินได้ไพ่ราชาถ้วย ราชาถ้วยในเดือนกุมภาพันธ์การเงินในแง่ของธุรกิจนั้นค่อนข้างนิ่งอยู่ตัวมากกว่าบางท่านอาจจะได้เข้าขั้นเงียบเหงาเลยแหละนะครับอย่างที่บอกว่ามันมีคู่แข่งเข้ามานะคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่กับสินค้า นะครับจำพวกน้ำชงน้ำดื่มน้ำสมุนไพรอะไรพวกนี้นะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะหรือทำงานพวกศิลปะพวกเพ้นเล็บ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเจอลูกค้าระดับบนๆทำในห้างทำในที่ที่มันเป็นสปาที่สบายๆจับลูกค้าระดับบนอะไรเงี้ยมันกลับดีสวนกระแสนะครับสำหรับพนักงานประจำก็ต้องบอกว่าการเงินปั่นป่วนไปตามอารมณ์ต้นเดือนอยากเก็บกลางเดือนช้อปปิ้งเงินหายอีกแล้ว หรือมันจะเป็นแบบรู้ตัวอีกทีกดซื้อไปแล้วอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ถ้าถามว่าเดือดร้อนไหมตอนนี้คือยังค่อนข้างที่ จะบอกว่า เดือดเนื้อร้อนตัวคงไม่ใช่แต่แอบอึดอัดในช่วงปลายเดือนมากกว่านะครับถ้าถามถึงโชคลาภพอจะมีเข้ามาให้ลุ้นบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งอาจจะเป็นตัวเลขที่คุณติดตามชื่นชอบมานานฝันแม่นลางสังหรณ์แม่นอะไรเช่นนี้ก็ได้นะครับส่วนในแง่ของความรักนั้นได้ไพ่ไฮพิงเซสราชินีพระจันทร์โอ้ลิ้นพันกัน ความรักนั้นได้ไพ่ไฮพิงเซสแม่พระแม่สรัสวดีคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาหาคุณและอาจจะมากกว่าหนึ่งด้วยหรือเป็นในเชิงของคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเข้ามาติดพันพัวพันคุณนะครับขอให้จัดการให้ดีๆเลือกให้ดีๆหรืออย่าถลำตัวลงไปนะครับอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับคนที่มีคู่ช่วงนี้ต้องหมั่นคุยกันบ่อยๆอย่าปล่อยให้มันมีช่องว่างหรือความคลุมเครือนะครับทั้งในแง่ของเหตุการณ์หรือว่าการกระทำ ปล่อยให้คนนึงคิดมากกว่าอีกคนนึงนะครับช่วงนี้แนะนำเลยว่าใกล้ชิดกับความรักไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรักซ้อนหรือว่ารักสามเศร้าขึ้นนะครับ ส่วนในแง่ของสุขภาพได้ไพ่4ไม้นะครับคนที่เจ็บป่วยหนักๆจะมีข่าวดีเรื่องสุขภาพเข้ามาข่าวดีดี มีโอกาสที่จะแข็งแรงขึ้นสดชื่นขึ้นคงไม่ต้องเตือนอะไรกันเยอะเต็มที่ก็ระวังในเรื่องของพวกออฟฟิศซินโดรมไว้นะคนที่ทำงานนะครับหรือ พยายามเคลื่อนไหวร่างกายทุกๆชั่วโมงนะครับอย่านั่งติดๆกันหลายชั่วโมงมันจะมีอาการออฟฟิศซินโดรมเข้ามาได้นะครับ ส่วน เรื่องที่จะต้องบอกกันก็คือนะครับเผื่อคนที่เข้ามาดูกันครั้งแรกผมจะย้ำอยู่เสมอว่าการทำนายดวงชะตาแบบนี้นะครับเป็นการทำนายแบบรวมๆไม่ได้เจาะไปที่คนใดคนหนึ่ง อะไรที่ฟังแล้วดี ขอให้ดึงดูดเอาไปใช้ อะไรฟังแล้วรู้สึกไม่ดีขอให้เก็บเป็นแนวทางในการป้องกันหรือว่าทิ้งทิ้งทิ้งมันไปอย่าเก็บความรู้สึกแย่ๆไปนะครับแต่ที่ต้องย้ำว่าครับย้ำว่าอย่าเอาการทำนายนี้ไปใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญมากๆเพราะถ้าคุณอยากจะ ตัดสินใจในเรื่องของความสำคัญ คุณต้องเข้ามาดูดวงแบบส่วนตัวครับและถ้าใครอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวนะครับขอให้ติดต่อมาที่ Facebook Fanpage หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารู้จักกันในคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ Subscribe ที่ช่อง YouTube ช่องนี้หรือไปที่เพจ Facebook หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มี TikTok ด้วยแต่เดี๋ยว TikTok โพสต์ไว้ใน Facebook ให้แล้วกันฝากติดตามกันทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ใครกดติดตามก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารทุกท่านโชคดีถูกหวยมีเงินใหญ่ๆมีเงินฟุกๆเข้ามาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อยากจะรบกวนทุกท่านนะครับช่วยกดติดตาม
ใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้
นะครับ
หมอมิ้นอัพคลิปอะไรอัพดวงประจำสัปดาห์จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ